เฮ้ย จะเที่ยงคืนแล้วอ่ะ ทำไมนอนไม่หลับ อ๋อ รู้ละ หิวนี่เอง เพื่อนๆครับ มีเมนูหนึ่งผมไปดูมาที่ ดูจากซีรีส์เกาหลีเนี่ย มันน่ากินมากเลยครับ เมนูนั้นก็คือ ต๊อกบกกี แต่ว่าต๊อกบกกีในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนร้านทั่วไปนะฮะ เพราะว่า วันนี้เป็นสไตล์ตามใจเกิ้ล ขั้นแรกต้องมี กระทะ ต่อไปครับ เส้นต๊อกบกกี เบาๆครับ จัดไปหนึ่งโล และสำหรับคนเก่งอย่างผมเนี่ยที่กวาดรางวัลมิชลิน สิบหก ดาวนี่นะ ซอสสำเร็จรูป นี่ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เสพติดจุ้งมากๆ วันนี้ผมก็เลย ซื้อจุ้งมาด้วย นี่ก็จะเป็นส่วนของผักเห็ด แครอท ต้นหอม นะครับ หิวละ ผมว่าทำกันเลยดีกว่า ไป ว้าว ทะแด อืม เอาแล้วนะครับ ผมได้อาวุธมาแล้ว ว่านะ ชิมเลยดีกว่า
ร้อนร้อนร้อน
วิตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมต้องขอปิดคลิปก่อนดีกว่า เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ ลืมบอก อย่าลืมกดติดตามช่อง fatmonkey By กูเกิ้ล ด้วยนะครับ เจี๊ยก